ในเรื่องของยาเสพติด ก็ถือเป็นนโยบายของ รัฐบาลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จังหวัดสุรินทร์โดยเฉพาะในเรื่องของ ศูนย์ยาเสพติดจังหวัดสุรินทร์ การทำงาน ก็เป็นส่วนของการบูรณาการในส่วนของตำรวจทหารฝ่ายปกครอง
ไปบ้านพักแก้ว แล้วก็นายแก้วจะโทรให้ พรเนี่ย เดิมทีก็บอกว่าพักอยู่ที่ ตอนนี้อบรมที่ศูนย์ที่ปรากฏว่าชัดเจนตรวจสอบไปทางสุราษฎร์ครับแล้วปรากฏว่า ตัวเขาน่ะ ได้รับการปล่อยตัวมา
อะไรวะ ฮะ
เทคโนโลยีครับ
ที่ไหน
สุรินทร์นี่แหละครับ
เทคโนโลยีราชมงคลเหรอ
ไม่ครับ
เทคโนอะไรวะ
ปีไหนแล้วเนี่ยปี 3ครับ
ยังบอก
จากการตรวจสอบล่าสุดปรากฏว่าตัวออกมาตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคมจริงตอนนี้อยู่ที่สุรินทร์
อ๋ออันนี้ไปอยู่อะไร
รับไว้เขาแยกเป็นกองไว้แล้วก็มัดรวมกัน
ขายไปเลย700
ประมาณ2,000 เม็ดเหลือ1,200 700 กว่าเม็ดนี่ขายกี่วัน
รู้จักตำรวจไหม ที่ขายแบบ
ครับ
ที่เสพ ขาย ยาเสพติดก็ถือเป็นมาตรการเชิงรุกอย่างเข้มข้น อยู่แล้วนะครับ
ใครเคยลองอะไรบ้าง ไม่เคยลองแล้วเอามาขาย แล้วลูกค้าจะรู้ได้ไงโทรศัพท์
แรงมากแต่ทุกคนคือไม่มีอะไรก็จริงแต่ว่ามันแชร์ใน
แล้วทำกรอบพระดี
สื่อเครียดจับไป
นะครับ ก็ได้มีการ สืบสวนข้อมูลเชิงลึก โดยต่อเนื่องแล้วก็มีการจับกุม จากผู้เสพที่มีการ ล่อซื้อ แล้วก็มีการขยายผลตาม ชาร์จเครือข่ายตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็มีการจับกุมกลุ่มผู้ต้องหาต่างๆเหล่านี้ที่อยู่ใน กลุ่มเครือข่ายของ แก๊งนี้ นะครับแล้วก็มีการ